สวัสดีค่ะ มาถึงถิ่นนะคะ ก็ต้องพามากินบักกุ๊ดเต๋ค่ะ แต่บักกุ๊ดเต๋ที่เนี่ย มันไม่เหมือนที่เรากินที่โชคดีติ่มซำเลยอะ หน้าตามันจืดๆ ลึก แล้วคนที่เนี่ยเขากินบักกุ๊ดเต๋กับปาท่องโก๋ หูย แต่เราจะดูถูกความ original ของเราของเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอะไปแปลงของเขาจะไม่เหลือซากความเป็นบักกุ๊ดเต๋เลย เพราะฉะนั้นเราต้องจัด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
บักกุ๊ดเต๋
มาคุเตะ
บักกุ๊ดเต๋ใช่
มาคุเตะ
ใช่ จริง ๆ มันคือซุปหางหมู แล้วก็มาใส่กับเครื่องยาจีน แต่บ้านเรามันจะเอาไปทำให้แบบมีรสชาติเผ็ดหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันสีสัน แต่ว่านะ ไหนๆก็มาแล้วอะ เราต้องจัดสิคะรออะไรคะคุณ
จัดสิคะรออะไร
ร้านนี้นะคะ ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ตอนปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ชื่อร้านซ่งฝา ซ่งฝาค่ะ อ๋อ เติม เติมเครื่องได้ให้มันดูสีสัน
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมคะแยก